ระหว่าง Affiliate Marketing กับ Dropshipping ควรเริ่มทำธุรกิจอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income นะครับ ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้น ช่อง Automate Income เนี่ยนะครับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับ เป็นช่องที่สื่อสารเกี่ยวกับการ ที่สร้างหน่วยธุรกิจออนไลน์ขึ้นมานะครับ อย่างถูกต้องในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็รองรับกับอนาคตของโลกที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะครับ มีหลาย ๆ อย่างนะครับบนโลกออนไลน์ที่หากเข้าไปผิด business model ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้เกิดความยากลำบากขึ้นมากเลยในการที่จะสร้างรายได้ขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะครับ มีอยู่หลากหลายมาก ๆ เลยนะครับ วันนี้ผมจะให้พี่น้องเห็นภาพนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องAffiliate Marketing นะครับกับ Dropshipping นะครับสองอย่างนี้ หลาย ๆ ท่านนะครับคงคุ้นเคยกับ คำว่า Dropshipping และก็ Affiliate Marketing นะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้นะครับผมได้ทำมาแล้วทั้ง 2 ส่วนนะครับ เราเริ่มศึกษาจริง ๆ นานแล้วนะครับทางด้านออนไลน์นะครับตั้งแต่ปี 2008 นะครับ ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องรายละเอียดเลยนะครับ ว่าเราจะทำเงินออนไลน์ได้ยังไง ไม่รู้แม้กระทั่งว่ามันจะทำเงินได้จริงๆไหมผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็ ลองมาเรื่อยนะครับ แล้วก็ หาความรู้นะครับ เข้าไปที่แกนของมันว่าแต่ละ หน่วยธุรกิจนะครับ เดินกลยุทธ์ยังไงบ้างนะครับ และมีโครงสร้างรายละเอียด process การทำงานยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่ผมจะเจอ Affiliate Marketing เนี่ยนะครับ ผมได้ลอง ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง Dropshipping มาก่อนนะครับ Dropshipping นะครับเป็น ลักษณะการทำธุรกิจโดยที่พี่น้องเนี่ยเปิด store ของเราเองนะครับ เหมือนกับเราเป็นเจ้าของ ตัว store นั้นนะครับ แล้วก็พี่น้องนำสินค้าจาก อีกที่หนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือนำมาจาก เมื่อก่อนจะเอาเข้ามาจากจีนนะครับ จากทาง AliExpress หรือว่า หน่วยอื่นที่มีราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็นำมาวางใน ตัว store ของเรานะครับ ก็มีภาพมีรายละเอียด detail นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นในการที่จะทำให้เกิดการซื้อเกิดขึ้นนะครับ เมื่อมีการซื้อเกิดขึ้น เราก็ติดต่อไปทางจีนนะครับ ไปทางซัพพลายเออร์บอกว่าให้ส่งออเดอร์นี้ไปที่ address นี้ตามที่ลูกค้าเขาออเดอร์เข้ามาใน Shopify Store ของเรานะครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ ตามที่เราระบุให้ซัพพลายเออร์ส่งไปตาม address นะครับ ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ปัญหามันเกิดขึ้น มีความซับซ้อนตามมาอีกเยอะนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับที่เพิ่งเข้าไปใหม่นะครับก็จะรับรู้ในลักษณะว่า dropshipping ไม่จำเป็นต้องมีของเป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าซัพพลายเออร์ส่งไปให้นะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นต้อง ดีลเรื่อง การแพ็คการจัดส่งนะครับแต่จริง ๆ แล้วนะครับมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แฝงอยู่ในนั้นซับซ้อนเยอะมากนะครับคนที่ถามว่าทำ dropshipping แล้ว มีเงินเยอะขึ้นนะครับก็มีนะครับแต่ว่าเขาจะต้องดีลกับเรื่อง transaction ต่างๆคือ เป็นรายละเอียดที่ซับซ้อนนะครับมากในการที่จะได้ผลลัพธ์ของเม็ดเงินขึ้นมาและอย่างน้อยเขาต้องมีทีมงานเยอะนะครับ20-30 คนแล้วแต่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นฉากหลังนะครับและก็เขาทำมานานแล้วนะครับตรงนี้หากคนที่เป็น มือใหม่รายใหม่ที่เริ่มต้นจากคนเดียวนะครับ จะต้องผ่านด่านพวกนี้เยอะมากเลยนะครับแล้วน้องจะต้องจำเป็นจะต้องมี cash flow หมุนเข้าไปในระบบนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนหากพี่น้องขาย แก้วน้ำนะครับแก้วน้ำแล้วก็ ให้ผู้ซื้อนะครับอีกประเทศหนึ่งผมขายที่อเมริกาสมมุตินะครับแล้วนำแก้วน้ำที่มีต้นทุนถูกกว่าจากจีนนะครับเข้าไปขายเพราะฉะนั้นต้อง ship จากจีนเข้าอเมริกานะครับและหากมีปัญหาเหมือนกับโควิดตอนนี้นะครับโอ้โหยุ่งยากมากเลยนะครับแล้วก็ทั้งจีนและอเมริกาก็มีสงครามการค้ากันอีกหลายเรื่องในการที่จะกีดกันหลายๆสินค้าหลายๆ product หลายๆ cat นะครับก็ซับซ้อนเข้าไปอีกนะครับในการที่จะส่งเข้าไปหาก delivery ตัว schedule เนี่ย ไม่ได้ตามที่เรา commit ไว้กับลูกค้าก็มีปัญหาอีกนะครับและหากเกิดการแตกหักหรือสินค้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็ต้องดีลกับซัพพลายเออร์เพื่อที่จะ ส่งตัวสินค้าใหม่ขึ้นมาในการที่จะดีลไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับพี่น้องจะต้องสื่อสาร กับทางซัพพลายเออร์เนี่ยหลายรอบมากนะครับและแน่นอนเราจำเป็นต้องซื้อมาเป็นเจ้าของ product ตัวนั้นก่อนแล้วก็ส่งไปพี่น้องจำเป็นจะต้องมี cash flow แน่นอนนะครับหนีไม่พ้น cash flow ถ้าสินค้าเหมือน แก้วน้ำหรือ รายละเอียดของที่มันมีราคาไม่สูงมากนะครับมันก็ สามารถที่จะ มีเงินหมุนเข้าไปก่อนได้แต่หากพี่น้อง ไปขายสินค้าที่มันมี value สูงขึ้นหมายถึงว่ามูลค่าของของเนี่ยมันสูงมากขึ้นผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเช่น ตัวโดรนเนี่ยนะครับตัวโดรนสมมุติเราเอาโดรนมาจากทางจีนตัว2ตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าโอ้โหมีหลายๆตัวเป็น20-30 ตัวเริ่มมีต้องใช้เงินเยอะแล้วในการที่จะไป ซื้อสินค้าแล้วมาวางใน store ของตัวเองก่อนนะครับแม้กระทั่ง ของเหมือนพวกหลอดไฟอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นของที่จับต้องได้นะครับหากพี่น้องวางใน store บอกว่าโอเคเนี่ยเรามีของพวกนี้แล้วก็พร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องซื้อของมาสต็อก อย่างน้อยก็ต้องวาง เงินกับทางซัพพลายเออร์ ไว้ก่อนนะครับซึ่งต้องมี cash flow นะครับหนีไม่พ้นพวกของที่จับต้องได้พวกนี้นะครับหากใช้โมเดลตัวนี้นะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องมีเงินหมุนเข้าไปนะครับแล้วไม่ใช่มูลค่าน้อยๆนะครับหากสเกลมันสเกลขยายขึ้นเนี่ยพี่น้องต้องบริหารจัดการเงิน flow ตรงนี้ให้ดีแล้วถ้าของเกิด defect นะครับสมมุติว่าหลอดไฟตัวนี้ส่งไปแล้วมันเปิดไม่ได้นะครับยุ่งแล้วทีนี้พี่น้องจะต้องเคลมกับทางจีนกับทางซัพพลายเออร์อีกนะครับหรือโดรนตัวนี้ส่งไปแล้วมีปัญหาเกิดบินไม่ได้นะครับหรือเกิดมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะสตาร์ทแล้วก็ใบพัดไม่หมุนอะไรเนี่ยครับโอ้มันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับพี่น้อง ลายสองลายไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันมาสัก20-30 ลายพี่น้องปวดหัวแน่นอนเพราะว่าจะต้องดีลกับลูกค้าแต่ละรายนะครับแต่ละราย ซึ่งพี่น้องจะต้องตอบเมล ด้วยตัวเองนะครับแต่ละรายซึ่งหากคนคนเดียวทำมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องมีทีมงานเพราะพี่น้องมีทีมงานนั่นหมายความว่าต้องทำไมครับจ้างคนเพิ่ม ต้องจ้าง staff เพิ่มอย่างน้อย 20-30 คนแหละนะครับเข้ามาไม่ใช่ เข้ามาฟรีๆนะครับมีต้นทุนนั่นก็หมายความว่าเอ๊ะทำไมยิ่งทำต้นทุนมันยิ่งเยอะ นั่นก็เลยทำให้ความซับซ้อนตรงนั้นเกิดขึ้นสำหรับโมเดลธุรกิจของ dropshipping นะครับแล้วผมยิ่งทำยิ่งเอ๊ะทำไมเจอปัญหาพวกนี้มากยิ่งขึ้นก็เลย หยุดตัว drop นะครับตัว dropshipping เนี่ยไม่ work สำหรับผมเลยดูแล้วมันไม่ใช่นะครับโจทย์ของเราคือต้องการที่จะเริ่มสตาร์ทนะครับให้คล่องตัวที่สุดจากคนคนเดียวคอมพิวเตอร์กับเรานะครับคราวนี้ผมมาศึกษารายละเอียดนะครับต่อว่ามันมี business model อะไรที่เขาทำเงินได้เยอะนะครับแล้วคล่องตัวโดยที่เริ่มต้นจากคนเพียงคนเดียว ปรากฏว่า ตัว affiliate business เนี่ยนะครับเป็นตัวตอบโจทย์นะครับและทำเงินได้สูงมากๆเลยนะครับ ทำไมถึงพุ่งเป้าไปตรงจุดนั้นนะครับพี่น้องลองดูนะครับ โดรนนะครับนี่คือสินค้าที่จับต้องได้หมดเลยจับต้องได้หมดเลยนะครับพวกนี้มีเพดานราคาหากพี่น้องจะขายสูงกว่านี้มันขายไม่ได้ขายยากนะครับหากตัวหลอดไฟนี้บอกหลอดละ 2,000 อย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วท้องตลาดมันอยู่ เป็นหลักร้อยอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องก็จะทะลวงราคาสูงขึ้นไม่ได้นะครับตัวโดรนก็เหมือนการหากสูงกว่าเขาเนี่ยมันก็ขายยากนะครับเพราะว่าราคานี่มันเช็คได้หมดนะครับจากต้นทางแล้วเขาสามารถซื้อตรงจากจีนได้สบายๆเลยณปัจจุบันนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลมันยังไม่ advance แล้วก็ถึงกันมากนะครับแม้กระทั่งตัวกล้องอะไรพวกนี้นะครับเช็คราคาได้หมดว่ามันเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมัน ถูก limit อยู่มันมี ceiling เพดานอยู่นะครับตรงนี้เป็นจุด อ่อนมากของตัว e-commerce และ dropshipping เลยนะครับหากดีลกับเรื่อง physical product เมื่อไหร่พวกน้องจะต้องเจอกับตรงนี้แล้ว ผู้ซื้อนะครับเขาจะเข้าไปในกรณีที่ต้องการหาของถูกเอ๊ะเจ้าหลอดไฟตัวนี้ใครถูกสุดซื้อสเปคเดียวกันเลยนะครับสเปคเดียวกันเลยนะครับใครถูกสุดซื้อคนนั้นเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าแข่งกันทำไมครับแข่งกันกำไรหดหายไปแน่นอนแล้วพี่น้องเข้าไปเนี่ยในสงครามราคามีแต่เจ๊งแน่นอนและกระบวนการพวกนี้มันกำลังเคลื่อนตัวอยู่โดยที่บางคนเข้าไปกระโดดเข้าไปไม่รู้อะครับไม่รู้กว่าจะรู้ก็ ต้องใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามสื่อสารนะครับสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาแล้ว แล้วก็ให้พี่น้อง ได้ทันตรงจุดนี้นะครับแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาจะประหยัดเวลาให้น้องอีก มากนะครับทั้งระยะเวลาที่สูญเสียไปและก็เม็ดเงินที่สูญเสียไปตรงนี้สามารถ save ให้พี่น้องสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวโมเดลที่เราพุ่งเป้าไปนะครับคือตัว Affiliate ถามว่า Affiliate เนี่ยมันทำงานยังไง สมมุติว่า ผมต้องการที่จะ ขายโดรนตัวนี้นะครับขายโดรนตัวนี้พี่น้องเปลี่ยนโมเดลนะครับขายโดรนตัวนี้พี่น้องจำเป็นจะต้องเข้าไป tag นิดอาจจะอยู่ใน Amazon หรืออะไรพวกนี้นะครับมันมีอยู่บอกโดรนตัวนี้ราคาสมมุติ100 US ดอลลาร์นะครับเมื่อพี่น้องขายผ่าน Affiliate มันมี Affiliate Link อยู่ว่าโดรนตัวนี้สมมุติว่าเราต้องการที่จะขายผ่าน Amazon นะครับมันมี Affiliate Link อยู่เหมือนกันนะครับในการที่เข้าไปสมัคร Affiliate นะครับแล้วพี่น้องจะได้เปอร์เซ็นต์อาจจะอยู่ที่ประมาณวิ่งจาก 4-10% นะครับแล้วแต่ Product นะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ละ Product ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องไม่จำเป็นต้องทำไมครับ ซื้อโดรนมาแล้วมาสต็อกแล้วก็รอส่ง ถูกไหมครับ มันไม่จำเป็นต้องตรงนั้นเลยพี่น้องเพียงแต่ว่า ทำเรื่องการตลาด เรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ว่าทำยังไงแล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Affiliate Link นะครับแต่นี่ก็คือ เมื่อเข้ามาใน Affiliate Model นะครับมันมีหลายโมเดลอีกนะครับหากพี่น้องไปเลือกโมเดลในลักษณะนี้ไปขายของที่จับต้องได้ทั้งหมดที่อยู่ใน Amazon หรือ Lazada Shopee นะครับจะเจอปัญหาก็คือว่าเพดานของคอมมิชชั่นเนี่ยมันน้อยนะครับที่ 4-10% นะครับมันน้อยมากนะครับหาก พี่น้องเข้าใจกลยุทธ์นะครับทำไมถึงคนเขาทำเงินกันสูงมากในตัวAffiliate นะครับเขาใช้วิธีการในการพุ่งเป้าไปที่ตัว Affiliate Digital Product พอมันเป็น Digital Product มันไม่มี ตัว fix ราคาที่ เหมือนกับตัว Physical Product ที่จะต้องผลิตเท่านี้ต้นทุนเท่านี้แล้วก็ออกตลาดโอ้โหทุกคนเหมือนกันหมดเลยในราคา ประมาณนี้นะครับนอกนั้นก็คุณไปเล่นการตลาดเอาเองว่า คุณจะมี profit มากน้อยเท่าไหร่ยังไงนะครับซึ่งตรงนั้นน่ะมันแข่งกันแรงนะครับแล้วเยอะมากนะครับ หากพี่น้องกระโดดเรื่องนั้นแน่นอนโอ้โหมันจะชีวิตลำบากขึ้นเยอะมากนะครับแต่ถ้าเราใช้ตัว digital product เหมือนตัวระบบ ตัวคอร์สตัวซอฟต์แวร์ต่างๆพวกนี้นะครับพี่น้องสามารถที่จะทะลวงเงินไปได้เพดานสูงมากๆเลยนะครับคอร์สบางอย่างเนี่ยมันพุ่งไปถึง 3,000 US ดอลลาร์พี่น้องได้ 50% ถึง 70% อย่างเงี้ยนะครับต่อการปิดหนึ่งการขายเนี่ยมันดีกว่าไปนั่งขายโดรนตัวนี้อยู่เป็นร้อยๆเป็น ร้อยๆตัวนะครับ เห็นไหมครับมันฉลาดกว่ากันเยอะนะผมว่ามันทุ่นเวลาไปได้เยอะในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับแล้วก็วิกฤต ที่มีโควิดเข้ามาแล้วทำให้เศรษฐกิจมัน เริ่มที่จะขยายวงด้านออฟไลน์นะครับสูงมากๆเพราะฉะนั้นน้องเลือกโมเดลให้ถูกแล้วเข้าไปมันจะประสบผลสำเร็จได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วเราต้องการอะไรในการที่จะ เครื่องมือที่จะเข้าไป ในการที่จะทำตัว affiliate นะครับสิ่งที่ต้องการก็คือความรู้นะครับความรู้พี่น้องจำเป็นต้องมีความรู้นะครับทั้ง dropshipping ทั้ง affiliate นะครับพี่น้องต้องมีความรู้เรื่อง marketing ออนไลน์ สุดท้ายก็ต้องเรื่อง marketing ออนไลน์เนี่ยต้องนำมาประยุกต์ใช้ให้เป็นนะครับให้เป็น แล้วก็อยู่ๆถ้าเข้าไปโดยไม่มีความรู้นะครับแน่นอนนะครับมันจะ มีความ เสียหายหรือไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอน นะครับเหมือนกับเรา เข้าไปทำอะไรสักอย่างโดยที่เราไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเปิดความรู้ตัวเองแล้วก็สร้างความรู้ตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราฝึกกันตรงนี้ในการที่จะสร้างความรู้ตรงนี้นะครับสามประสานพี่น้องต้องมีให้ได้เรื่อง mindset นะครับเรื่อง mindset สำคัญมากผู้คนไม่ให้ความสนใจตรงนี้เลยในการที่จะเข้าไปทำออนไลน์ออนไลน์ทำไมต้องมี mindset ที่ถูกต้องด้วยนะครับเพราะการที่จะเข้าไปทำออนไลน์นะครับ ทำธุรกิจพี่น้องจะต้องมีกรอบคิดของผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจหรือ entrepreneur นะครับไม่ใช่กรอบคิดแบบลูกจ้าง ถ้ากรอบคิดแบบลูกจ้างเนี่ยมันจะไปอีกแบบหนึ่งเลยแล้วก็ประสบความสำเร็จยากมากซึ่งคนส่วนมากจะอยู่ตรงจุดนั้นมานานพออยู่มานานนะมันด้วยความเคยชินกับลักษณะกรอบคิดแบบเดิมนะครับแล้วก็หาของมาขายมากำไรขึ้นง่ายๆนะครับมันก็จะ มันเจอปัญหาเยอะมากนะครับในการที่จะไม่ได้เงินตามที่ตัวเอง คาดหวังไว้นะครับ ดังนั้นกรอบคิดเรื่อง mindset จะต้องฝึกกันใหม่นะครับทุกคนต้องมีเป้าหมายว่าต้องการเม็ดเงินเท่าไหร่กันแน่ต่อเดือนให้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เราต้องการอะไรกับชีวิตจริงๆนะครับแล้วมันจะถูกเชื่อมต่อมาที่ Product เห็นไหมครับ Product ตัวนี้ก็อีกราคาหนึ่งตัวนี้ก็อีกราคาหนึ่งตัวนี้ก็อีกราคาหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าน้อง ต้องการให้เงินสูง นะครับ Product ตัวไหนล่ะที่เราต้องเลือกใช่ไหมครับบางคนต้องการแบบ1,000 เหรียญต่อเดือนอย่างเงี้ย ถ้าไปเลือกพวกเสื้อผ้าถุงเท้ารองเท้าโอ้โหพี่น้องต้องขายกัน กี่ตันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้สำคัญมากในการที่วางกลยุทธ์นะครับเนื่องจากหากพี่น้องไม่ประสานกันจะ ทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ออกมาเรื่องทั้ง mindset และเครื่องมือคำว่าเครื่องมือพี่น้องจำเป็นจะต้องมีตัวไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์นะครับที่มันระดับสุดยอดแล้วเข้าไปทำเงินได้สูงกว่าคนอื่นนะครับแต่คนส่วนมากหากพูดถึงเครื่องมือหรือตัวโปรแกรมต่างๆนะครับเขาพยายามหาของฟรีกันนะครับและแน่นอนพอหาของฟรีมันก็ไปเหมือนกับคนอื่นทั่วไปครับ มันจะไปเหมือนกับคนอื่นทั่วไปแล้วก็เอาของถูกๆนะครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์มันจะออกยากนะครับยากมากแต่ถ้าเราลงทุนเรื่องเครื่องมือนิดหนึ่งนะครับพี่น้องจะเหนือกว่าคนอื่นอีกมหาศาลเลยในการที่จะทำเงินเพราะฉะนั้นในการเข้าไปในตลาดเนี่ยมันจะเป็นตลาดเปิด ที่มันมีคู่แข่งน้อยมากด้วยเครื่องมือที่มัน advance ขึ้น เห็นภาพไหมครับเพราะฉะนั้นการปิดการขายเนี่ยมันทำได้สูงกว่ามากเม็ดเงินมันจะเยอะกว่ามากนะครับเพราะฉะนั้นการประสานของ mindset ที่ถูกต้องนะครับและเครื่องมือที่ถูกต้องนะครับ จะต้องบวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องกลยุทธ์นะครับเรื่องกลยุทธ์เรื่อง marketing การตลาดเรื่อง knowledge ต่างๆพี่น้องต้องใส่เข้าไปเพราะฉะนั้นหาก mindset ของคนตั้งแต่แรกไม่ได้จบเลยครับทั้งเครื่องมือที่ดีเท่าไหร่ เรื่องกลยุทธ์ที่เราจะใส่ให้เขาไปเขาไม่เอาเขาไม่รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย mindset ต้องถูกต้องก่อนตั้งแต่ตอนแรกนะครับจึงทำให้คนนั้นเนี่ย ทำเงินในระบบออนไลน์นะครับได้สูงมากๆตรงนี้แหละครับต้องฝึกกันนะครับถามว่าทุกคนทำได้ไหมทุกคนมีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปทำและประสบความสำเร็จหมดเลยนะครับแต่ขึ้นอยู่กับ คนคนนั้นนะครับอุปนิสัยเดิมนะครับจะถูกแทนที่ด้วยความรู้ใหม่ได้ยังไงของแต่ละคนนะครับซึ่งมันแตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับและก็เขาจะรับความรู้ใหม่ๆได้เร็วขนาดไหนตรงนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งของคนคนนั้นเช่นกันนะครับและก็ผลลัพธ์หากประสานกัน3ตัวนี้แล้วเขาลงมือทำ แล้วผลลัพธ์มันจะเริ่มเกิดขึ้นครับ แน่นอนการลงมือทำเนี่ยหลายคนบอกลงมือทำครั้งเดียวต้องได้เงินเลยนะครับ ซึ่งประเด็นนี้มันผิดพลาดเยอะมากนะครับหลายหลายคนพอครั้งเดียวยิงแอดไม่เห็นได้เลิกเลยไม่ใช่นะครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องฝึกนะครับไม่มีใครขับรถไม่เป็นแล้วอยู่ๆกระโดดขึ้นขับรถแล้วก็เป็นเลยโหเป็นแบบโอ้ professional เลยไม่มีครับมันจะต้องฝึกกันเป็น step นะครับมันจะต้องพลาดมันก็ต้องเลี้ยวพลาดมันจะต้องโอ้สตาร์ทแล้วมันเครื่องดับมันมีปัญหาโน่นนี่นั่นใช่ไหมเป็นปกติธรรมชาติของ มนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นหากเราเพิ่มศักยภาพตรงนี้มีชั่วโมงบินมากยิ่งขึ้นเหมือนนักบินที่จำเป็นจะต้องฝึกและมีการบินแล้วมีชั่วโมงบินมากยิ่งขึ้นนะครับ skill เนี่ยมันจะเพิ่มสูงมากขึ้นทักษะมันจะสูงมากขึ้นเงินมันจะตามทักษะโอเคไหมครับหลายคนบอกโอ้เข้ามา ศึกษากันเลยนะครับ2วันโค้ชเราจะได้เงินสัก 300,000 ไหม2วันบอกโอ้โหเป็นไปไม่ได้มันทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าทักษะคนนั้นไม่ถูกยกระดับขึ้นมาในระดับ 300,000 ด้วยเวลา2วันนึกออกไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าคนนั้นสามารถยกระดับด้วยเวลา2วัน แล้วสูงระดับคนที่ทำเงิน 300,000 เนี่ยนะครับอันนี้ เขาก็สามารถที่จะรับเงินตรงนั้นได้แต่ว่าเขาจะมีศักยภาพทำเงินได้เร็วขนาดนั้นไหมตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะฝึกกันนะครับ ภายในระยะเวลา ที่เราใช้การฝึกทั้ง mindset นะครับและเรื่องตัวเครื่องมือนะครับเรื่องกลยุทธ์นะครับพี่น้องควรจะ วางระบบพวกนี้ให้จบภายใน30วันนะครับสร้างหน่วยธุรกิจขึ้นมาให้ได้ภายใน30วันหลังจากนั้นก็เริ่มเดินเกมนะครับในการที่จะทำเงินนะครับและหากใครสามารถที่จะควบคุมระบบ System ตัวนี้นะครับทำเงินได้ มันก็จะได้ผลลัพธ์ที่เร็วนะครับและการ เชื่อมต่อ Affiliate ไม่จำเป็นต้องอยู่ในไทยนะครับหลายๆคนบอกโอ้ต้อง Lazada Shopee เท่านั้นเป็นไม่ใช่ครับตรงนั้น ยังอยู่ในเพดานเม็ดเงินค่อนข้างน้อยอยู่แล้วพี่น้องจำเป็นจะต้องลงแรงลงเวลาสูงมากนะครับยังมี Affiliate ของต่างประเทศอีกเยอะมากเลยที่ทำเงินให้พี่น้องเป็นหลักร้อยเหรียญพันเหรียญนะครับต่อการปิดการขาย1ครั้งนะครับและสามารถที่จะทำเงินได้เป็นรายเดือน recurring เข้ามาก็มีอีกเยอะนะครับตรงนี้พี่น้องสามารถที่จะเข้าไปศึกษาทำความเข้าใจนะครับและสามารถที่จะแท็กเข้ามาที่ Line @pitakai นะครับก็จะสื่อสารทำความเข้าใจกันเยอะมากยิ่งขึ้นพี่น้องจะได้รับ ความเข้าใจที่สูงมากยิ่งขึ้นนะครับในการที่จะเดินเกมธุรกิจในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับให้ฝ่าแนวธุรกิจไปว่าเราทำยังไงและสามารถที่จะเซตระบบที่ผม อธิบายไว้แล้วนะครับสามประสานทั้ง mindset เรื่องเครื่องมือและก็กลยุทธ์นะครับในการที่จะเดินเกมสามประสานนี้ให้ลงตัวโดยที่ให้เกิดผลลัพธ์ของเงินที่มันถูกลำเลียงมีแรงเฉื่อยของเม็ดเงินเข้ามาในระบบตรงนี้ท้าทายมากๆนะครับและหากพี่น้องทำตรงนี้ได้นะครับเกมนี้ไม่ใช่เกมระยะสั้นนะครับเป็นเกมยาวที่สามารถที่จะสร้างหน่วยธุรกิจแบรนด์ของพี่น้องขึ้นมาได้เลยเชื่อมต่อกับสินค้าทั่วโลกเลยนะครับ ต้องมีความอดทนนิดนึงนะครับในการวางระบบเหมือนกับเราสร้างบ้านเหมือนกับสร้างตัวระบบสายพานการผลิตลำเลียงเงินนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องเซตระบบพวกนี้ให้จบก่อนและทำความเข้าใจว่ามันทำงานยังไงพร้อมกับการควบคุมให้ได้นะครับควบคุมระบบ ไฟจูนระบบให้ได้ หาก พี่น้องทำได้อย่างนั้นนะครับ ระบบจะสร้างเม็ดเงินให้พี่น้องสูงมากในระยะยาวนะครับและนี่ก็คือรายละเอียดที่ พี่น้องสามารถนำไปพิจารณานะครับแล้วก็สามารถที่จะเริ่มหน่วยธุรกิจได้เลยจากที่บ้านนะครับและก็สามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ให้เป็นประโยชน์ในช่วงวิกฤตอย่างนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน work from home นะครับแล้วก็ ถูกล็อกดาวน์หลายๆอย่างรายได้หายไปนะครับพี่น้องสามารถนำรายได้ตรงนี้มาทดแทนได้แล้วก็ดึงเงิน US ดอลลาร์เข้ากระเป๋าครับตรงนี้เป็นทางออกที่พี่น้องสามารถทำได้ทุกคนนะครับต้องฝึกกันนิดหนึ่งนะครับเข้ามาที่ Line @พิทักษ์ AI วันนี้ผม ต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนที่อยากจะรู้ข้อมูลในการที่จะเริ่มธุรกิจในลักษณะ แนวทางอย่างนี้นะครับจากคนเพียงคนเดียว สามารถทำได้ครับครับวันนี้ผมต้องขอกลับลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ